อืมเอานี่ฮ่าฮ่า
คืออะไรอะไปดูกันไหม
มันคืออะไร
มันมาจากไหน
เออไม่ไม่ไม่มาจากไหน
มันมาได้ไง
มา แกะเลย นี่ แกะตรงนี้ดีกว่า
น่ารักเลยนะ
ฮะ
โอ้โทโท
นี่
ร้อนไปแล้วพัดลมแล้วไม่ฟัง
เป็นยัง
อะไรอ่ะ
อุ้ย อุ้ย อุ้ยอุ้ย นี่นะ
อะไรครับเพื่อนๆอะไรครับเพื่อนๆ
โอ้โหการกระแทกมาอย่างดีเลย
หืมมีกล่องด้วย
เพื่อนๆครับคืออะไรครับ
อู้
โอ้ยเชียมา
มีกล่องด้วย อันนี้เออ
อะไรอ่ะแกะเลยไหม
โอ้เอาเอาแกะเอาแกะกล่องก่อนเลยไง
มาแกะนี่หรือแกะนี่เอง
นี่โอ้ยอันนี้อย่างที่อ่ะ
คืออะไรเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูขอดูนี่ นี่เห็นไหมหน้านี้เห็นไหม ส่วนหน้านี้ โอ้โห อย่างที่อ่ะ
โอ้ยแกะกันไหมอ่ะเพื่อนๆแกะกันเลยไหม
เออ เดี๋ยว อ่ะน้องพบแกะอันนั้น
โอ้แกะกันก่อน
แกะข้างบนนี่
อืมอ้าว
อันไหนกันอ่ะอ่ะ
อ้าว
ดันดันดันนี่นี่
จะไปว่าแหลมขนาดนั้นเลยเหรอจิกได้ไงอ่ะ
อืม เอาแกะออกมา
โอ้ยกระเป๋าใหญ่ว่ะ
แกะออกมาเลย เฮ้ย มาแล้ว
ลายการ์ตูนเลย
ว้าวอื้อหือ
อะไร
เหม็นตด
เดี๋ยวตด
ตด
ตดตัวเอง
ตดน้องโ
ตดพอดีเลยตดใส่หน้าเลย
โอ้โห โอ้โห
อุ้ย
อื้อหือเหม็น
ดีใจตดตดออกเลยเหรอ
อะไรอ่ะดีใจไปก่อนแต่คืออะไร
นี่ อันนี้คือ
ดีใจไว้ก่อนแต่มันคืออะไร
อะไรอ่ะว่าคืออะไรอันแกะได้ไหม
บิน
ฮะ
บิน
จะได้นี่
บินไปแล้ว โอ
นี่ อันนี้เป็นโทรศัพท์
้ โทรศัพท์
โอ้สับใครอ่ะ
ของคุณยาย
ของคุณยาย
ไม่กี่เครื่อง
เตืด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 
อ่ะ
เท่าไหร่
อ่ะ
ดูดิดูดิมีกี่
โอเค
เท่าไหร่
เครื่อง
มา
อันเนี้ยเท่าไหร่เหรออันเนี้ย
ฮะ เนี่ยเหรอ
ใช่
โอ้โห อันเนี้ยจาก
ส่วนลด
จากเครื่องละสี่พันกว่าบาทอะเออสี่พันกว่าบาทเหลือสองพันเก้าส่วนลดไปหกพันเอ้ยพันหก
เหลือสองพันเก้า เฮ้ย
พันหกอู้
กระเป๋าน้องภพ เดี๋ยวขอยายนะบอกคุณยายขอกระเป๋าน้องภพนะ
เดี๋ยวขอยายบอกยายขอหน่อย
เพราะยายสะพายคงไม่เหมาะ ให้น้องภพเถอะ
เออ
อ่าแล้วพายังไงก่อน
เออเอออย่างนั้นแหละ อย่างนั้นแหละ เอาไปตกปลา
อู้ดีดีดี
ใส่ขนมไป ใส่น้ำไป
มันกี่เครื่องอะแม่ครับถ้ามันมีสามเครื่องจะขอเครื่องที่สามแต่แบบไม่
ก่อนนะ
โอ้โห
ให้อะ
หนูก็มีแล้วเครื่อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ได้บ้างเครื่องเก่าหนูมันหล่นบ่อยอะ
ก็หนูทำร่นเองนะ
มันไม่ได้ทำหล่นเคสมันลื่น
นี่นะครับเดี๋ยวค่อยๆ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 อ่า
อุ้ย โอ้โห
โอ้ นี่นี่นี่
เฮ้ยป๊าป๊าเดี๋ยวนี้คืออะไร
ทาทา อะเดี๋ยวก่อนนะ อย่าเพิ่งใจเย็นๆ
เพื่อนอะไรนี่คืออะไรอะ
ใจเย็นๆ นี่
อยากรู้เฉย
มีที่ชาร์จ มีที่ชาร์จ ก็สายชาร์จ
โอ้ โอเค
ใจเย็น เอ้า มีเคสด้วย โอ้
แต่ยายเลยนะขอหน้าขอหน้า
เดี๋ยวก่อนดิเดี๋ยวก่อนดิอย่าเพิ่งใส่เพราะว่ามันต้องอะไรก่อน ใจเย็นๆนี่ครับ
ด้า โทรศัพท์ยาย
ใจเย็น
มีกระเป๋าให้ด้วย
เดี๋ยวหลุด
ของภพแต่ไม่ใช่โทรศัพท์ของบุญนะโทรศัพท์ยายแต่กระเป๋าของ
อ๋อนี่ นี่นะเพื่อน
แต่กระเป๋า
ๆอ่า
โอ้
ตื่นเต้นได้กระเป๋า
เอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่ง
มันใส่เคสเลยไหมอุ้ย
ทำไมมันเป็นเส้นอย่างนี้แป๊บนึงทำไมมันเป็นเส้นอย่างนี้อะ
มันเปิดได้ไหม มันเปิดยังไงอะ
อายุเส้น
โอ้
นี่เขามี นี่
ก็จับป้าหน่อยใส่เคส
เดี๋ยวก่อนดิเดี๋ยวก่อนลูก อะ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 ใส่ก่อน อะใส่อุ้ย
อืมเลือดคู่
อุ้ย ดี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 นี่ เดี๋ยวมันต้องไล่ อ่าโอเคอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งแป๊บนึงขอ
มันมีแอปอะไรมาให้อยู่แล้ว
อ่าอย่าเพิ่งอย่าจะน้องภพกดไม่ได้แล้วพอแล้วนะครับ เพราะมันมันต้องตั้งค่าอะไรก่อน โอเค นี่นะครับ ไปอืมโอเคนี่เก็บของ โอ้อย่างเท่อะเนี้ย
โอ้ยมีอะไรอยู่อะ
อะไหนขอดูขอดูแป๊บ นี่เขาให้สะพายอย่างนี้เดี๋ยวมา
ยืน
เดี๋ยวดึงก่อน
ยืน ยืน
นี่พอดีเลยอะพอดีตัวเด็กเลย เออ ได้ไหมเออโอเคอย่ากดนะ ห้ามกดเลย โอเค ไปแล้ว
คนทุกคนด้วย
อย่างเท่อะไรมั่งเดี๋ยววิน
อันนี้รุ่นอะไรอะ
มีวินด้วย
โทรศัพท์.